เขาโทรมา บอกว่าให้กดเก้าอ่ะ
กดหรือยัง
กดไหม
สวัสดีค่ะสำนักงานกสทช
กด กดครับ
ต้องกดด้วยเหรอ
เขตสามสิบสอง แผนกโทรคมนาคม
ไปคุยข้างนอกบ่
ได้เลยครับสำนักงานกสทชสอบถามข้อมูลเรื่องอะไรครับ
เห็นข้อความอัตโนมัติแจ้งว่าเบอร์จะโดนระงับภายในสองชั่วโมงนะครับ ผมค้างค่าโทรศัพท์หรือเปล่า
ครับก็คือว่า คุณจะถูกระงับภายในสองชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้รบกวนแจ้งชื่อนามสกุลนิดนึงผมจะได้ตรวจสอบในระบบให้ครับว่าคุณจะถูกระงับเพราะอะไรนะ
ผมชื่อทินภัทรถาวรครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ทินภัทร
ชิตพัฒน์ถาวรนะครับ
ใช่ครับ
ติดสายรอสักครู่นะครับตรวจสอบในระบบให้ว่าคุณจะถูกระงับเพราะอะไร
เจอไหมครับ เบอร์ผมจะโดนระงับไหมเนี่ย
สักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับไปตรวจสอบให้นะ
ปกติกสทชเขาโทรหาประชาชนเลยเหรอครับ เขาบ่ให้ อั่น ค่ายมือถือโทรมาบ่ เอ้า โทษ จอมันมืด ตรวจพ้อบ่ ตรวจบ่พ้อแม่นบ่ เอ้า คือเงียบ กลับมาบ่พ้อดอกครับ
ฮัลโหลครับ อ่ะ เบื้องต้นนะครับไม่เจอชื่อนะตรงนี้รบกวนแจ้งชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะครับจะได้ตรวจสอบในระบบให้นะครับ
ทำไมเขาให้คนเหน่อมาพูดล่ะครับ ปกติแล้วกสทชเขาไม่โทรหาประชาชนเด้อ เขาจะให้ค่ายมือถือโทร ถ้าค้างค่าโทรศัพท์มันน่ะ เขาจะตัดสัญญาณไปเอง เขาจะไม่ระงับสอบภายในสองชั่วโมงมันผิดกฎหมาย โอ้แล้วผมจะเหน่อไปทำไมวะเนี่ย
ข
วันนี้ได้กี่เคสแล้ว ได้ยอดหรือยัง
ำเขาข
ได้มาแสนสองแสนนะครับ
ได้มาแสนสองแสน
แบ่งไง
โอ้ยแบ่งหน่อยช่วงนี้
นะครับ
<laughs> ยากจน ไม่อยากกลับบ้านบอ
อยู่บ้านนี่แหละครับ
เอาอยู่บ้านเหรออ๋อ
ำอ๋อ
มีอาชีพ เป็นมิจฉาชีพ โอ้ดีเนาะ ได้เดือนละแสนสองแสน วันละแสนสองแสนเนี่ย พูดเหน่อด้วย อยู่กาญหรือว่าอยู่ลาดลีเนี่ย มามาอ้ายเขาสิแบ่งเงินเนี่ย เขาหาได้มือละแสนสองแสน
อันนี้ได้มือละเก้าพันด้วย เดือนละเก้าพัน
อันนี้ได้เดือนละเก้าพันนี่ก็ยังยากอยู่ ได้ซื้อข้าวกินเองอยู่พุ่นคือสิดีเนาะ ได้ข้อมูลครบไป ได้ข้อมูลครบหรือยัง
เอาว่างเถอะ ไปแล้ว
วางแล้วครับ
มีสายเข้า